นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับเพื่อนๆแอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elastic Shop นะครับตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Samkok tactic M นะครับวันนี้จะมาพูดถึงตู้โลซกนะแล้วก็ตู้กวนอูตกลงไปลงตู้2หรือเปล่าแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับเรามาเริ่มตู้กวนอูก่อนเลยดีกว่าตู้กวนอูตอนนี้หายไปแล้วแต่เห็นไหมเราสามารถเลือกได้นะครับสรุปทีมงานใส่เราสามารถเลือกได้นะ สาวกกวนอูที่เปิดไม่ครบอย่างหมีเพิ่งได้4ดาวครึ่งก็จะจัด5ดาวเนี่ยแหละ โดยที่ rate เนี่ยจะมีโอกาสอัตราที่เราสามารถเลือก2ตัวละครเนี่ยจะมีโอกาสออกถึง 30% นะครับแน่นอนหมีเพิ่งเตียหุย3ดาวเหมือนกันนะไอ้2ตัวนี้หายากเหลือเกิน ก็ขอเลยแล้วกันครับ กดแบบลูกผู้ชายแบบตรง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 ตายตายกันไปเลยโอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยตรงตรงเลยนะ กูระเบิด <laughs> ระเบิดยามเช้าเลยนะ เดี๋ยวมีขอเปิดอีก2หมีไม่ถนัดเปิด10ที่หลังจูจะไม่เปิด10กูจะท่องไว้ละไม่รู้เป็นไรมือลั่นเปิด10อดแหน่ทุกที เอาว่าเดี๋ยวค่อยสะสม ตำลึงค่อยเปิดแล้ว <laughs> เกลือยันตู้นี้เลยนะหมีนะ ต่อไปก็คือกิจกรรมโลซกนะครับหมีจะขอแนะนำว่าต้องเปิดยังไงถึงจะได้เศษครบนะครับ6ดาว อันดับแรกคือตัวละครไม่ให้มันให้เศษ60เศษเพื่อนๆสามารถรวมเป็น1ตัวละครได้ครับอันนี้สำหรับคนไม่ทราบเดี๋ยวคนบอกเฮ้ยให้แต่เศษแต่ตัวละครไม่มาจะเล่นยังไงคือ ก็ตามนี้เลยครับเดี๋ยวมีจะนับเศษให้ กิจกรรมเหรียญขุนพล SNR เนี่ยเราสามารถที่จะได้จากกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็เอาไปทำอะไรครับนี่เอาไปแลกโลซกเศษก่อนเลย120เศษ เอาเดี๋ยวมีนับให้ดูเลยนะตอนนี้ก็คือ120เศษก็คือ4ดาวแล้วถูกไหม60เศษ3ดาวแล้วก็อีก60เศษเป็น4ดาว ต่อไปรอบที่2ครับวิธีเล่นก็คือให้เพื่อนๆตองบิงโกอ่ะแค่นั้นเองนะพอมันครบรอบหนึ่งเสร็จไหมครับมันก็จะได้นี่เลยไอตาพยัคฆ์15แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านรอบที่2ก็จะได้โลซกตอนนี้โลซกเพื่อนๆจะได้อยู่180เศษตอนนี้ก็จะกลายเป็น4ดาวครึ่งถูกไหมต่อไปอีก60เศษรอบที่4ก็จะกลายเป็น5ดาวและ6ดาวต้องคือ180เศษนี่เลยครับเห็นไหมรอบ6รอบ8แล้วก็รอบ10โอ้โห เจ็บปวดแน่นอนว่ะแต่นี่มีจะบอกสาวกโลซกอย่าไปกังวลครับอย่างน้อยเราก็การันตีว่า การันตีว่าอะไร การันตีว่าอย่างน้อยเราไม่ต้องเปิดเกลือเหมือนตู้กวนอูไงอย่างน้อยอันนี้มันจ่ายครบจบชัวร์เพื่อนๆพอเข้าใจไหมจ่ายครบจบชัวร์นะ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงโลซกนี่โอ้โหดาบคู่ว่ะโอ้โหเป็นคนเดียวใช้ดาบคู่นะ อย่างหล่อเลยโอ้โหท่าก็อย่างเท่ โลซกเนี่ยตามตำนานเนี่ยเคยเผาทัพเล่าปี่นะตอนที่หลังกวนอูตายนะครับเป็นคนวางแผนกวนอูบายนะ ซึ่งทัพเล่าปี่เนี่ยถึงกับวอดวายตายเป็นล้านอ่ะเพราะว่าพี่โลซกนะครับอันนี้คือตำนานของแกนะแต่ว่าจริงๆแกมีร่วมศึกเยอะ แต่อันนี้ขอพูดวีรกรรมเด่นๆของแกก็คือสงครามเผาทัพเล่าปี่นั่นแหละหนักสุดแล้วนะ เรามาดูในส่วนพันธการแล้วกันนะครับนี่ไงโอ้โหเปิดแล้วพี่ลิบองบอกโอ้โหกูไม่โดดเดี่ยวแล้วนะตอนนี้มีพี่โลซกแล้ว สรุปคือตู้ไม่เข้าเหมือนจีนเลยนะครับไม่เหมือนเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ที่หมีเคยบอกอ่ะ แห่หัวตุ้น แล้วก็จิวยี่อันนี้คือมันข้ามมาเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เพื่อนๆฟังไว้แล้วกันแต่ว่าคือมันอาจจะแรนดอมแล้วแต่ทางทีมงานอาจจะเอาใครเข้ามาก่อนแล้วกันนะ แต่รอบหน้าคงไม่ใช่จิวยี่กับแห่หัวตุ้นแล้วแหละไม่งั้นมันจะเกินไปหรือเปล่าวะใช่ปะ ไม่งั้นอย่างนี้ทับง้อถ้าเกิดเป็นตู้หน้าไปแห่หัวตุ้นกับจิวยี่ก็คือทับก็คือเทพเลยนะ อันนี้หมีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางทีมงานเขาจะเร่ง patch หรืออะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะ คือตัวรีบขายก่อนรีบไป <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆที่เปิดลิบองมาแล้วเนี่ยรู้สึกเฮ้ยโอ้โห ทำไมลิบองมันกากจังเลยวะให้เพื่อนๆเปิดลกซุนไปลงทุนไปเลยอย่างน้อยก็จ่ายครบจบชัวร์มันการันตีได้ชัวร์ครับถูกไหมครับอันนี้จะไม่เหมือนตู้กวนอูนะเปิดเท่าไหร่ถ้าแม่งดูซวยไงก็ไม่ได้นะ โดยที่ตอนนี้เนื่องจากว่าจิวยี่ยังไม่มานะครับก็เลยลงทับ2คนทุก5วินาทีจะมอบเผาไหม้1ขั้นให้หุ่นพลฝ่ายศัตรูที่มี HP สูงสุดและต่ำสุดก็คือ HP สูงสุดก็คือแท้งอะโดนก่อนเลยแล้วก็ต่ำสุดอาจจะเป็นตัว damage ครับถ้าซวยไปโดนตัว damage แรงสุดก็แย่นะ เอฟเฟกต์ทุกขั้นสามารถทำ damage ให้เป้าหมายถึง 30% ของพลังโจมตีของผู้ไล่ต่อวินาทีก็นั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆอัดโลซกเนี่ยโหด มันจะทำ damage อะคิดเผาเลยครับ 30% เนี่ยของพลังโจมตีต่อผู้ร้ายต่อเนื่อง5วินาทีก็คือเผารัวๆเลย เอาง่ายๆถ้าโลซกแรง6ดาวแม่งก็เผาแรงแค่นั้นแหละเข้าใจง่ายๆเอฟเฟกต์นี้ซ้อนทับไปถึงสูงสุดถึง4ชั้นโอ้โหเผากันตายเลยทีนี้เมื่อซ้อนทับถึง4ขั้นจะเกิดระเบิดเพลิงล้างสนามเผาไหม้ทั้งหมดและทำลาย damage ก็คือถ้าสมมุติ stack ครบเมื่อไหร่อ่ะมันจะเป็น damage ระเบิดไฟบุ้มครับ 300% ของพลังโจมตีของผู้ไล่เพราะฉะนั้นอันนี้คือบอกเลยว่าถ้าโลซกแรงมันก็ยิ่งแรงนะครับ ส่วนถ้าเกิดสมมติจิวยี่มา3คนทุก5วิจะมอบเผาไหม้ก็คือไอ้พวกนี้มันแก๊งเผาอ่ะทุกคนต่างโยนไฟใส่อ่ะ <laughs> เอางี้ดีกว่า ถ้าเกิด3ดาวมาเอ้ยถ้าเกิดสมมติจิวยี่มายิ่งโหดกว่านี้นะแต่จริงๆตอนนี้ก็คือเล่นได้แล้วครับแต่อาจจะยังไม่แบบ perfect มากนะ เพราะถ้าจิวยี่มามันก็จะปลดการเผาที่แบบเข้มข้นกว่านี้นะครับ เรามาดูเสาหลักของงอใช่ไหม แล้วต่อไปเรามาดูอีก อีกอันนึงนะครับ passive ก็คือเร็วดังสายลมนะครับก็จะเป็นตัวละครแบบเขาเรียกว่าไงอะ mix อะ mix ระหว่างกงอะกวนอันผิงก็จกอย่างเงี้ยซุนฮกก็วุยเอ้ยซุนฮกมันวุยวะเออใช่ใช่ใช่ นั่นแหละมันคือไอความสัมพันธ์พวกนี้มันคือความสัมพันธ์ของเนื้อเรื่องครับเคยคุยกันเคยสนิทกันอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่พวกนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปลดเอามาเล่นตอนนี้ได้อยู่แต่ว่าไม่เทพเท่าไอเนี้ยครับเนี่ยเสาหลักแห่งง้ออะเสาหลักแห่งง้อโหดกว่าเยอะนะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยถ้าเกิดเล่นงอนะครับกะว่า จะ combo กับลิปบ่องไม่ต้องคิดมากเลยนะเปิดไปเลยโลซกอ่ะเอาได้เป็นไปได้เอา6ดาวเลยครับแล้วก็ อันนี้หมีไม่แน่ใจว่าตู้น่าจะเป็นริวจิวยี่หรือเปล่าหรือว่าเขาจะ อาจจะเอาของเบ้งมาเลยก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้นะอันนี้แล้วแต่ทางทีมงานเลย ตามใจฉันไปเลยละกัน skill trigger จะคลายลิปบองนะครับลกโซนสร้างภาพเงาของตัวเองตรงที่อยู่ตรงหน้าขุนพลศัตรูสุ่ม3และภายใน8วิต่อมาทำให้ unit ฝ่ายศัตรูทั้งหมดในระยะ6เมตรถูกเงา สร้าง damage ต่อเนื่องและพลังโจมตีต่อเนื่องโอ้ แก๊งงอแม่งนารูโตะเนาะแม่งแยกร่างกันชิบหายเลย อ่ะก็ออกประมาณนี้ครับแต่ว่าใช้ทุนเท่าไหร่อันนี้หมีคงช่วยไม่ได้นะเพราะว่าหมีไม่ได้เล่นงอหมีคงไม่เปิดนะกูแค่ตู้กวนอูเมื่อวานกูก็น่าสั่นสะเทือนแล้ว เมื่อวานเปิดไปอีก50โลไม่ได้กวนอูนะ ไม่งั้นจะ5ดาวแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเขามาใส่ตู้2เดี๋ยวหมีก็เปิดเรื่อยๆ เอาว่าจบไปในส่วนโลซกแล้วกันก็ถ้าเกิดเพื่อนๆกะว่าอย่างที่หมีบอกครับเล่นงอก็เปิดไปเลยไม่ต้องคิดมากมันเป็นตัว S นะ tier S เลย ตัว tier เก่งพอๆกับจิวยี่เพราะนั้นไม่ต้องคิดมากนะครับ เอาต่อไปท้าทายเนื่องจากว่าเรารับสมัครขุนพลตรงนี้เราจะได้ตาชิ้นส่วนผลงานขุนพลด้วยนะครับ แล้วก็รับสมัครขุนพลอันนี้หมีก็ไปเปิดขำๆแล้วกันนะเนี่ยเพื่อนๆทำ quest ตามมันบอกเนี่ยมันก็จะมีบอกแต่หมีบอกเลยนะถึงทำ quest ไปมันก็ไม่ครบครับเพราะให้มันนิดเดียวเองนะ เนี่ยฮะเดี๋ยวหมีเปิดเรื่อยๆเอาอย่างไรก็ค่อยของอะ ของอ้าวตาพยากูไปลุ้นกวนอูอีกแล้ว โอ้ยนี่เดี๋ยวหมีจะบอกก่อนนะถ้าเกิดเป็นเซฟนอกอะทับง้อชนะทับจกนะ คือมันแพ้ทางกันเลยครับคือทับง้อแต่ต้องมีจิวยี่ก่อนด้วยนะจิวยี่ลิบบองแล้วก็ลกซุนสามารถชนะทับจกได้พวกกวนอูเตียวหุยจูล่งแล้วก็ทับดิปโป้ก็ชนะนะคือมันแพ้ทางกันแต่ว่าถ้าเกิดพลังห่างกันมากก็สู้ไม่ได้อย่างเช่นแบบ เจอ3ล้านทับง้อ2ล้านก็สู้ไม่ได้ถ้าเกิดพลังห่างมากก็ไงก็แพ้นะถึงจะชนะทางก็แพ้ทางก็แพ้พลังสุลต่านอยู่ดี <laughs> หมดทางเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่หมีบอก quest อะเขาให้มาเพื่อนๆไม่สามารถที่จะครบได้หรอกถ้าจะครบจริงๆเพื่อนๆต้องเติมนะครับยังไงก็ต้องเติมนะโอ้ยอันนี้หมีคงไม่ซื้ออะ ไปเปิดตู้2เอาเตียวหุยกับกวนอูดีกว่านะ ก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะครบก็ต้องจัดหนักจริงๆอ่ะต้องจัดหนักจริงๆนะเนี่ยเพื่อนๆต้องเก็บเศษเนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้ได้ไปถึงรอบที่10เลยครับถ้าจะเอา6ดาวนะก็คือต้องล้างตู้หมดเลยนะ แล้วก็ อย่างที่หมีบอกครับว่าเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่เราได้ตาเหรียญขุนพลเนี่ยจากกิจกรรมใช่ไหมครับเราก็มาแลกแต่หมีจะแลกไปทำไมวะกูจะเอาโลซกมาทำอะไรอ๋อหมีรู้แล้ว เดี๋ยวหมีแลกให้ครบ เปิดไปเรื่อยเอาแค่60เศษพอเอาไปใส่วาสนาก็ได้ครับเปิดได้ไอ้นั่นอะพลังต่อสู้ด้วยนะ อันนี้จบไปส่วนตู้ โลซกนะครับแล้วก็ตู้กวนอูลงตู้2หรือเปล่าตกลงลงเรียบร้อยนะครับ ต่อไปในเรื่องกิจกรรมนะครับมีกิจกรรมมาเยอะมากเกมนี้ อันนี้ไม่มีอะไรเลยครับถ้าเกิดสมมติเรา เดี๋ยวหมีจะถึงพอดีเลยจะถึงรอบแรกแล้ว เอาง่ายแบบเข้าใจง่ายเลยครับกิจกรรมนี้ก็คือให้เราเนี่ยหาลูกเต๋าแล้วก็มาทอยเห็นไหมถ้าเกิดเราทอยครบ5รอบอันเนี้ยหมีไปครบ1รอบแล้วมันก็จะเคลียร์1/5เห็นไหมถ้าเพื่อนๆทอยครบ5รอบก็จะได้เงินตำลึง 1,500 เอ้ย 1,800 เสร็จแล้วก็10รอบโอ้โห แต่จริงๆของดีเยอะนะเนี่ย50รอบก็แจกอาวุธทองด้วยดีๆสุ่มไหม อ๋อสามารถเลือกได้นะโคตรเจ๋งเลยเดี๋ยวจะทำไกด์ เลือกอาวุธทองกับเกาะแล้วก็ มือนะครับว่าส่วนใหญ่เซฟนอกเขานิยมอะไรกันนะครับโอ้มีสามารถเลือกขุนพลด้วยแต่ไม่มีกวนอูแน่นอนกูว่าแล้วมันต้องเอาตัวที่แบบไอ้นี่มาให้ โอ้กิจกรรมนี้ไม่ต้องเลือกไม่ต้องคิดมากเลยว่ะถ้าเกิดเป็นจกนี่หมีเอาเตียวหุยเลยเฮียไม่ต้องคิดมากเลย หุยมีอะไรเนี่ยเตียวอุยเขาทูถ้าอย่างนี้นะช้อยอย่างเงี้ยหมีบอกเลยว่าให้เลือกเขาทูเอาเขาทู6ดาวไงเขาทูก็ใช้ยาวนะครับแล้วเพื่อนเพื่อนพยายามเลือกตัวเล่นยาวโจ๊กนี่ไม่ต้องคิดเลยเตียวหุย 100% วุยนี่เขาทูครับส่วน ถ้าเกิดในบรรดาช้อย3ตัวนี้นะไทซูจู้ซุนเซ็กหมีเลือกปู้เหลียนซื่อนะเพราะปู้เหลียนซื่อเป็นตัวฮิวเอาไปใช้กิจกรรมยาวได้นะครับยังใช้อยู่เลยขนาดเล่นโจ๊กคือโจ๊กไม่มีตัวฮิวให้จริงๆ โอ้ของดีครับเอาไปว่าเขาก็แจกของรางวัลให้แค่ว่าเพื่อนๆพยายามท่องเที่ยวให้ครบตามที่เขาบอกนะโหจะ50เที่ยว <laughs> นานแน่นอนอันนี้ก็คือกิจกรรมที่เพื่อนๆควรต้องไปทำจะได้ลูกเต๋าฟรีนะครับต่อไปชมตลาดก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะซื้อเต่าเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยเร่งอยากจะได้อาวุธทองไวๆว่ะเฮ้ย เนี่ยโอ้โหแม่ง50รอบเลยเหรอวะเอาถามจริง หรือว่าเพื่อนๆอยากได้ขุนพล110หมีคิดว่านะถ้าเกิดเราได้ตามเต่ากิจกรรมไม่มีทางเปิดถึงข้างในแน่มันต้องเติมไงโอ้โหนี่เขาดักนี่ว่าฉลาดฉลาด โอ้เราสามารถที่จะเอา500ตำลึงซื้อได้นะครับจะได้อยู่10นะ มันคุ้มหรือเปล่าวะถ้าเกิดเอาเงินตำลึงซื้อเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ510 10รอบใช่ไหมกด10รอบน่าจะผ่านประมาณรอบ2รอบดวงดีก็ผ่าน2รอบ หมีว่าไม่คุ้มเลยว่ะเนี่ยผ่าน5รอบไม่ได้ 2,000 กูซื้อ4รอบหมดแล้วอะ ไม่หรอกแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเร่งอยากจะเอาพวกอาวุธทองอย่างงี้ใช่ไหมได้ขุนพลทองเนี่ยมันเลือกได้แต่ต้อง110รอบนะเพื่อนๆโอ้โห หมีว่าต้องยังไงก็ต้องเติมครับถ้าเกิดจะเอาขุนพลทองนะแต่ เอาสำหรับคนที่ว่าเปิดยังไงก็ไม่ได้เตียวหุยก็เป็นโอกาสที่ดีอะ อย่างน้อยก็การันตีแน่นอนว่าคุณได้เห็นไหม เขาเขียนอยู่สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ก็แนะนำเฉยๆนะโจ๊กก็ควรจะเป็นเตียวหุยส่วนวุยนี่คือเขาทูนะครับแล้วก็ถ้าเป็นง้อแนะนำปูนเหรียญซื้อบุญเหรียญซื้อใช้ยาวนะ อย่างน้อยก็ได้ลงทุกกิจกรรมอ่ะเพราะว่ามันเป็นตัวฮิวที่แรงที่สุดณตอนนี้นะอันนี้แนะนำเฉยๆนะ ต่อไปก็คือแลกเสบียงนะครับอันนี้ไม่ต้องคิดมากเลยอาวุธทองนะแต่ว่ามันสุ่มนะ แล้วก็ลองลงมาหมีคิดว่าเป็นบุกทะลวงครับเพราะว่าเราไปอัพดาวของทองนะเสร็จแล้วลองมาก็คือหยกวาสนาครับแล้วก็นี่ตาพยัคฆ์ตอนแรกคิดว่าจะได้ดองยาวคงไม่ได้ดองยาวเดี๋ยวคงต้องเปิดตู้กวนอูนะครับเรียบร้อยครับสำหรับกิจกรรม เปิดลกซุนนะแล้วก็ตู้กวนอู หมดไปแล้วแต่ว่าสามารถเลือกได้ทางทีมงานไม่ได้ใจร้ายเกินไปครับอันนี้กูขอปิดคลิปแบบรอๆกวนอูไปสักตัวได้ไหมโอ้โหอย่างนี้เท่ากับว่าหมีก็คงไม่ได้เก็บ ตำลึงเหมือนเดิมนะได้มาเมื่อไหร่ก็ต้องมานั่งลงไม่จบไม่สิ้นจริงๆ แต่ก็ดีครับจะได้ลงไปเรื่อยๆจังหวะกวนอูจะ6ดาวไปกับเตียวหุย6ดาวไปเลย เผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับโอ้โห ได้แต่ตัวอื่นจนแบบอัพดาวตัวอื่นจะครบ <laughs> จิวฉองไป5ดาวแล้วตอนนี้ จิวฉองมาแข็งแกร่งเลยนะเฮ้ยแต่จริงๆหมีจะบอกว่าจิวฉองอ่ะมันเก่งนะ จิวฉองเก่งนะเอาจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเปิดเตียวหุยไม่ได้จริงๆเอาจิวฉองมา5-6ดาวมาลงก็ยังเก่งกว่าเลยนะเอาจริงๆอ่ะ นี่ขุนพลจะ36ตัวแล้ว เดี๋ยวรอลกซุนอีกตัวพอดี โอเคครับเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับกิจกรรมหรือว่าลกซุนหรือว่าอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับไงก็ขอให้ทุกคนเล่นเกม Samkok tactic อย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับ ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะอันนี้คือราคาในมือถือนะครับก็จะมีตั้ง69แต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมี40 บาทด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับมันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับคือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมดและถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด6คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ6ใช่ไหมครับ 1,000 บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน 1,000 บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ 6 แทนคุณ AKZ นะครับ ซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด 7 เกม แล้วอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับ แล้ว Topdonate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลย เพราะฉะนั้นเกิดใครๆอยากจะมาติดชื่อ Topdonate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ